โอเคเดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะครับ จะได้ชัดๆหน่อย ครับก็วันนี้ผมจะพามารีวิวเจ้า บลูทูธติดหมวกนะครับ ตัวนี้ ผมบอกเลยว่าใช้มานานแล้วนะครับตัวนี้ ก็สำหรับตัวบลูทูธนะครับ ผมใช้เป็นของ Sena นะครับ Sena ก็ยี่ห้อดังเลยนะตัวนี้ จะมีสองแบรนด์นะครับที่ว่าดังๆเลยในบ้านเราจะมี Sena นะครับ แล้วก็ Cardo นะครับ แต่ผมจัดเป็น Sena มานะครับ เพราะว่ารูปทรงมันก็ถือว่า แหลมคมรับกับตัวสปอยเลอร์หลังเลยนะ คือมันจะคมรับกับตัวสปอยเลอร์หลังเลยนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตนะ เนี่ยจะ เข้ากับทรงหมวกมากนะครับ ทรงตัวบลูทูธนะ นี่ก็จะเป็นเสานะครับ เก็บได้นะครับ แล้วก็เปิดกลางมาแล้วก็เก็บได้ ตัวนี้เป็นบลูทูธ ตัวท็อปของปีนั้นเลยนะครับ เป็น Sena สามสิบ เค นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตรงไหนก่อนดี อันนี้ก็เป็นไฟแสดงสถานะนะครับ มันจะมีแดง แดงแล้วก็สีฟ้านะครับ ถ้ามีแดงกับฟ้าสลับกันก็คือกำลังจะหาวิธีเชื่อมต่อกับมือถือนะครับ ก็คือต้องกดปุ่มนี้ค้างนะครับ อันนี้คือผมเชื่อมแล้วกับตัว โทรศัพท์ Oppo ของผมนะ อันนี้เชื่อมแล้วนะครับ ก็ ยังไม่ได้เปิดเพลงนะ อันนี้ปิดเพลงไว้อยู่ ส่วนปุ่มบนจะไว้ใช้เป็น น่าจะ Mesh Intercom นะครับ ตัวนี้น่าจะแบบเชื่อมเหมือนใยแมงมุมเขาเรียกนะครับ ก็คือถ้าขี่รถใกล้กับ คนที่ใช้ Sena สามสิบ เค เหมือนกันก็จะเชื่อมต่อโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วแสงตัวเนี้ยจะกลายเป็นสีเขียวนะครับ อ่า จะเป็น Mesh Intercom นะครับ แล้วก็จะมีแบบเชื่อมต่อแบบบลูทูธธรรมดาก็กดตัวนี้ค้างนะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาอีกเครื่องนึงมาลองให้ดูนะ ผมมีสองเครื่องพอดี ซื้อแบบ double เลยนะ ก็เปิดก่อนเนาะ อันนี้จะมาลองเชื่อมแบบบลูทูธให้ดูนะครับ ถ้า Mesh Intercom ผมแนะนำว่าให้ไปหาคนที่ใช้รุ่นเดียวกัน แล้วก็กดปุ่มด้านบนนะครับ เพื่อเชื่อมต่อเนาะ แล้วก็คุยกันได้เลยนะครับ น่าจะ ได้สิบกว่าคนขึ้นนะ ถ้าจำไม่ผิดนะเครื่องเนี้ย ได้สิบกว่าขึ้นนะครับ สิบหรือยี่สิบวะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่น่าจะเยอะอยู่ครับ เชื่อมต่อกันได้เยอะมาก แล้วก็ต้องมากดปุ่มนี้ค้าง พร้อมกัน ปุ่มวงล้อนะครับ อ่า นี่ก็จะพูดว่า pairing เนาะ แล้วก็ต้องมีเครื่องหนึ่ง กดหนึ่งครั้งนะครับ อ่า เชื่อมกันเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะกระพริบพร้อมกันเห็นไหมครับ อันนี้คือเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ผมจะไม่ได้ใช้ให้ดูนะ เพราะว่ามันก็เหมือนบลูทูธทั่วไปครับ คือเชื่อมต่อแล้วคุยกันนะครับ แต่ผมชอบตรงที่มัน Mesh Intercom เนี่ยครับ แล้วก็เชื่อมต่อกันแบบใยแมงมุม ถือว่าสะดวกมากครับ ขี่ใกล้กันปุ๊บ มันเชื่อมอัตโนมัติ แต่อันนี้เราต้องมา กดค้างพร้อมกันนะครับ ถ้าเป็นแบบเชื่อมบลูทูธนะ ก็คุยกันได้เลยนะครับ นี่ผมขอปิดนะ อันนี้ผมซื้อมาแบบเป็นคู่นะครับ แต่จริงๆก็อยากปล่อยครับสักอันนึงเนาะ เพราะว่าเราใช้แค่อันเดียวเอง จริงๆก็กะว่าซื้อมาให้ คนที่ขี่ตามหลังขบวนใช้ แต่ว่า ช่วงนี้ผมออกทริปคนเดียวแล้วนะครับ ก็อาจจะขายอันนึงนะครับ ก็ ลักษณะโดยรวมก็ตามที่พูดไปนะครับ ก็แหลมคมอะไรเข้ากับหมวกเนาะ นี่ก็เสาพับเปิดเก็บได้ ไฟพูดไปแล้ว ปุ่ม Mesh Intercom พูดไปแล้ว แล้วก็ปุ่มนี้นอกจากจะกดแช่เพื่อเชื่อมต่อกับมือถือได้แล้วนะครับ เราก็จะกดหนึ่งครั้งเพื่อเป็น เอฟ เอ็ม ได้นะครับ อ่า มันจะเป็นวิทยุนะครับ วิธีหาคลื่นก็กดค้างแล้วก็หมุน เหมือนวันนี้ไม่ค่อยมีคลื่นนะครับ หรือว่าผมอยู่ในห้องไม่รู้นะ มันเลยไม่ค่อยมีคลื่นเท่าไหร่ เมื่อกี้ถ้ากดค้างหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะกลายเป็นโหมด เอฟ เอ็ม นะครับ วิทยุนะครับ ก็แนะนำว่ากางเสาด้วยนะครับ จะได้รับคลื่นดีขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องไปขี่ข้างนอกนะครับ ถึงจะได้คลื่นดีกว่า ก็ถ้าอยากเปลี่ยนจากโหมด เอฟ เอ็ม นะครับ ให้กลับมากลายเป็นโหมดบลูทูธเชื่อมกับมือถืออีกก็กดค้างเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งครั้งก็จะกลับมาโหมดเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้คือผมใช้จริงนะ แล้วก็ใช้คนเดียวนะครับ ส่วนมากก็ ก็ในส่วนของวงล้อนะครับ ก็ใช้งานอย่างนี้นะครับ ก็จะมี หมุนตามเข็มนาฬิกา แล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ถ้าหมุนตามเข็มก็คือเพิ่มเสียงนะครับ ถ้าหมุนทวนเข็มก็จะเป็นการลดเสียงนะครับ แล้วก็ แล้วก็ตรงนี้ก็กดได้นะครับ ตรงกลางปุ่มนะครับ เพื่อเชื่อมต่อหรือว่าเพื่อ รับโทรศัพท์นะครับ อันนี้กดหนึ่งครั้งนะครับ รับโทรศัพท์ ถ้าสมมุติโทรศัพท์เข้านะครับ เรากดรับได้เลยหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าจะกดวางก็กดข้างหลังหนึ่งครั้งนะครับ ก็แค่นี้นะครับ ใช้งาน ไม่ได้ยากเลย ส่วนเรื่องลำโพง ลำโพงผมเก็บไว้ข้างในนะครับ มันจะเป็น อ่า เป็นนวมข้างๆนะครับ มันก็ติดพวกกาว สาม เอ็ม ไม่ได้นะ ผมก็จะยัดเข้าไว้ข้างกับนวมนะครับ อันนี้ก็ร้านพี่กรฮาชิติดตั้งให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ติดตั้ง แต่ผมว่ามันบิดเบียดหมวกไปหน่อยนะ อ่า มาพูดเรื่องข้อเสียด้วยเนาะ อันนี้ผมรู้สึกว่ามันเบียดหมวกไปหน่อยเนาะ อันนี้พี่กรณ์เขาก็เลยตัดยางลบมาแปะใส่ตรงนี้ให้นะครับ เพื่อไม่ให้ตัว ฐานบลูทูธมากินหมวกนะครับ มันก็จะดันออกนิดนึงเนาะตรงเนี้ยนี่ครับ ยัดเข้าไปข้างในเลยนะครับ เพื่อให้มันดันตัว ฐานออกมาบ้างนะครับ อ่า ส่วนวิธีแกะตัวบลูทูธออกก็ง่ายๆนะครับ มากดข้างล่างนะครับ เนี่ยตรงนี้ปุ่มนี้นะครับ มันก็จะ แป๊กออกอย่างนี้เลยนะครับ นี่ออกง่ายๆนะครับ นี่ครับ เป็นกิฟต์อย่างนี้เลยนะครับ ถือว่าออกง่ายอยู่นะครับ ส่วนนี้จะเป็นขั้วครับ ขั้วตัวบลูทูธเนาะ อันนี้ขั้วฐาน อันนี้ผมบอกเลยนะว่าน่าจะเป็นข้อเสียด้วยนะอันเนี้ย ก็คือเวลาผมขับลุยฝนนะครับ แบบฝนหนักๆเลยแบบไม่ได้ปล่อยๆนะ ฝนหนักๆคือต้องจอดเลยนะครับ เพราะว่า น้ำมันจะเข้ามาตรงนี้นะครับ เข้ามาตรงขั้วนะครับ เห็นไหมครับ มันเป็นขี้เกลือด้วย ก็ทำความสะอาดได้นะ ก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับ แล้วอันนี้ก็ต้องปิดให้แน่นนะ ไม่งั้นน้ำจะเข้านะครับ ตัวนี้ ก็เวลาขี่ลุยฝนน้ำมันชอบมา ขังแถวเนี้ย แล้วมันทำให้ตัวบลูทูธมันใช้งานต่อไม่ได้ เพราะว่าน้ำมัน มาอยู่แถวนี้เนาะ แล้วขั้วมัน ปุ๊บ ถ้าถ้าโดนน้ำทั้งหมดมันจะดับอัตโนมัติเลยนะครับ ก็ไม่ได้พังนะ แค่มันจะใช้งานไม่ได้ตอนลุยฝนหนักๆนะครับ เพราะว่าน้ำเข้ามาตรงขั้วเลย บางทีผมอาจจะต้องกดตัวหลังบลูทูธอย่างเงี้ย เพื่อให้ ตัวขั้วมันต่อกันเพื่อให้ลำโพงข้างขวามันออกนะครับ แต่ว่าถ้ามันสะอาดตัวขั้วสะอาดก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ในส่วนของราคานะครับ อันนี้ผมซื้อมาตอนนั้นมันตกที่ หมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ก็เหมือน GoPro นะครับ ช่วงเปิดตัวแรกๆก็ตกหมื่นต้นๆนะครับ ถ้าแบบเปิดตัวแรกๆนะ ของท็อปเนาะ ซื้อมาเป็นคู่เนาะ ถ้าคู่ก็สองหมื่นหน่อยๆนะครับอันนี้ ถามว่าใช้ดีไหมก็ดีครับ แต่เรื่องกันน้ำผมว่ามันยังสู้ Cardo ไม่ได้นะครับ ส่วนเรื่องลำโพง ผมว่าก็เสียงมันก็ใสดีนะ เสียง sub เสียงกลางอะไรเงี้ยยังสู้พวก เจ บี แอล ยังไม่ได้ของพวก Cardo นะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าใช้ดีนะครับ ใช้ดีครับใช้ดี อันนี้ผมก็มารีวิวแบบ ตามที่ผมใช้งานจริงเลย ใช้คนเดียวนะครับ ส่วนมากไม่ได้เอาไปเชื่อมต่อใคร เพราะว่าแถวบ้านเรามัน ยังไม่ได้แบบมีคนรู้จักมากนะครับ ในส่วนของบลูทูธอย่างนี้นะครับ ก็ในส่วนของน้องๆที่ใช้ในกลุ่มนะครับ ก็ยังเป็นแบบบลูทูธไม่แพงมากนะครับ เพราะว่าเขายังงบน้อยกันอยู่เนาะ เราก็พอมีงบหน่อยก็เลยใช้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ ก็คือ เดินทางคนเดียวบ่อยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าสำคัญเนาะ ถือว่าดีนะ เวลา เดินทางอยากฟังเพลงก็เปิดฟังได้เลยนะครับ เราไม่ต้อง เอาหูฟังมาใส่แล้วก็มาใส่หมวกอีกที อันนั้นผมว่ายังถือว่าอันตรายนะ เพราะว่าอันนี้มันจะยังได้ยินเสียงรอบข้างนะครับ เสียงรถอะไรแบบเนี้ย ยังพอได้ยินนะครับ แต่ว่าถ้าเราหูฟังแบบมาใส่หูแล้วก็ค่อยใส่หมวก ผมว่าเสียงมัน รอบข้างมันถือว่าไม่ค่อยได้ยิน มันถือว่าอันตรายนะ อันนี้ที่จริงผมก็เปิดไม่ได้ดังมากนะเวลาขับ เพราะว่าจะได้ฟังเสียงรถข้างๆด้วยนะครับ หรือว่าเสียงแตรเตือนอะไรแบบนี้นะครับ ก็ใช้ดีครับ สมราคาอยู่ครับ แล้วก็มันจะมีในเรื่องของการอัพเฟิร์มแวร์อะไรแบบนี้คล้ายๆ GoPro เหมือนกันนะครับอันนี้ ก็มีหมดนะครับ เชื่อมต่อก็ถือว่าเร็วนะครับ เชื่อมต่อ คุยกันผมได้ลองคุยกับรุ่นน้องแล้ว ใช้สองตัวนี้เชื่อมกัน อารมณ์เหมือนเป็นวิทยุนะครับ เอาไว้ให้คนท้ายขบวนดูแลคนในขบวนนะครับ ว่ามีรถใครเสียไหมในขบวนจะได้ คุยกันเลยในนี้นะครับ ในตัวบลูทูธนะครับ แล้วก็บอกกันเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเค แต่ระยะมันก็ไม่ได้ไกลมากนะ ประมาณหนึ่งกิโลก็เริ่มเสียงขาดขาดหายหายแล้วนะครับ อ่า ฐานก็ประมาณนี้นะครับ ฐานก็จะทำให้หมวกเราไม่แบบ เอียงอะไรอย่างนี้นะครับ มันจะตั้งตรงนะครับ แบบนี้เหมือนเป็นฐานมาตั้งหมวกให้ด้วยนะครับตรงนี้ แต่นี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสียด้วยเหมือนกัน มันจะทำให้แบบเวลาเราวางใส่กับขอบเหลี่ยมอะไรเนี่ย มันจะทำให้สายไมค์นี่ฉีกได้เห็นไหมครับเนี่ย โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูคลิปตอนเปิดเพลงในหมวกด้วยนะครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this.